หลังจากที่เฉินฟางสามารถฆ่า Demon Lord มาได้ในตอนนี้ภาพจะตัดกลับมาที่เฉินฟาง เออท่านเฉินไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับคุณน่ะมาทำอะไรที่นี่อย่างนั้นเหรอ นายพลนิโคเองน่ะเหรอฉันน่ะมาที่นี่มาสะสางบัญชีแค่นิดหน่อยน่ะ เออท่านเฉินฟางผมรู้แล้วนะครับสิ่งที่ท่านทำลงไปท่านฆ่า Demon Lord ท่านรู้ใช่ไหมว่าชายคนนั้นเขาคือผู้สืบทอดตำแหน่งราชาของแวมไพร์เลยนะครับท่านเฉินทำแบบนี้มันอาจจะก่อเกิดสงครามขึ้นก็ได้นะครับผม นายพลนิโคคุณคิดว่าผมเป็นใครนะผมคือเฉินเป๋าซางเลยนะคุณคิดว่าคนอย่างผมจะกลัวพวกมันหรือ เออคือว่าท่านเฉินมันก็จริงอยู่ที่ท่านเฉินแข็งแกร่งมากแต่ท่านลองคิดอีกนิดนึงนะครับเหล่าแวมไพร์พวกนี้เขาอยู่บนโลกใบนี้มานานมากแล้วนะครับท่านเฉินฟางบรรพบุรุษของพวกมันแข็งแกร่งมากแล้วที่สำคัญเหล่าขุนนางทั้งห้าองค์ก็แข็งแกร่งมากด้วยผมว่าท่านควรระวังตัวเอาไว้ด้วยนะครับผมเป็นห่วงก็เลยพูดนะครับท่านเฉินในตอนนี้ภาพจะตัดกลับมาที่คฤหาสน์ของเหล่าแวมไพร์มันคือคฤหาสน์ที่รวมเหล่าขุนนางเอาไว้ณตอนนี้เหล่าลูกน้องแวมไพร์ได้มารวมตัวกัน ฉันน่ะไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะมันสุดยอดจริงๆนี่แกน่ะฉันถามหน่อยสิไอ้เฉินฟางมันรู้เหรอว่าพวกเราน่ะอยู่ที่นี่ นี่แก แกจะไปกลัวไอ้เฉินเป๋าซางมันทำไมต่อให้มันรู้ว่าเราอยู่ที่นี่มันก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้อยู่ดีนะนี่พวกแกอย่าประมาทไอ้เฉินเป๋าซางจนเกินไปฉันน่ะเคยเผชิญหน้ากับมันมาแล้วมันแข็งแกร่งมากเลยนะมันสามารถฆ่าหลานของฉันได้และที่สำคัญใครที่เคยดูถูกไอ้เฉินเป๋าซางเอาไว้มันตายมานักต่อนักแล้วนะ ท่านราชาท่านน่ะกระวนกระวายจนเกินไปท่านกลัวเฉินเป๋าซางอย่างนั้นเหรอต่อให้มันมาที่นี่พวกเราน่ะก็ไม่มีความกลัวไอ้เฉินฟางน่ะก็แค่ตัวคนเดียวมันน่ะไม่สามารถฆ่าพวกเราทั้งห้าคนได้อยู่แล้วท่านราชาท่านนี้มันก็ได้ไอ้พวกบัดซบงั้นแกก็ฆ่าเฉินเป๋าซางให้ฉันดูหน่อยกันแล้วกันฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าแกจะฆ่ามันได้หรือเปล่า นี่ท่านราชาท่านน่ะจะกระวนกระวายไปทำไมทำตัวให้สมกับเป็นราชาหน่อยสิครับท่าน ดูสิเหล่าลูกน้องของข้ามารวมตัวกันที่นี่คิดหรือว่าเฉินเป๋าซางมันจะสามารถล้มพวกเราได้ณตอนนี้ภาพจะตัดกลับมาที่เฉินฟางเฉินฟางได้เดินเข้ามากับเหล่าลูกศิษย์ของเขา ที่นี่เองสินะที่พวกเหล่าแวมไพร์อยู่กันที่นี่นะฉันว่าแล้วเชียวว่าพวกมันต้องมุดหัวอยู่ที่นี่ เอ๊ะพวกแกเองน่ะเหรอที่จะมาฆ่าคุณเฉินเป๋าซางของฉันฉันว่าพวกแกน่ะไปคิดมาใหม่นะ ว้าวแม่สาวน้อยปากดีจริงๆเลยนะศิษย์ของไอ้เฉินเป๋าซางมันปากดีแบบนี้ทุกคนหรือเปล่าเนี่ย พวกแกน่ะมั่นใจในพลังของตัวเองมากสินะงั้นเอาแบบนี้ก็แล้วกันฉันว่าแกน่ะควรวัดกับอลิสก่อนนะก่อนที่จะมาเจอกับฉัน ว้าวดูนั่นสินั่นน่ะเหรอคือคำพูดของเฉินเป๋าซางชายที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศจีนมันก็ห้าวหาญเหมือนกันนี่ว่าสมาคมแวมไพร์ของพวกเราไม่มีทางแพ้แกอยู่แล้วเฉินฟางฉันน่ะจะเด็ดหัวลูกศิษย์ของแกแล้วก็จะฆ่าแกทีหลังก็แล้วกัน ฉันน่ะจะเล่นกับลูกศิษย์ของแกก่อนก็แล้วกันนะเฉินฟางในตอนนี้ราชาได้พูดขึ้นมาว่าพวกแกพูดมากจริงๆไปฆ่าเฉินเป๋าซางซะ หลังจากนั้นเหล่าลูกศิษย์แวมไพร์ได้พุ่งตรงไปหาเฉินฟางนี่ทุกคนตั้งรับเอาไว้นะตั้งกระบวนท่าอย่าให้พวกมันเข้ามาได้ณตอนนี้พลังของอลิสได้พุ่งตรงไปหาเหล่าลูกน้องแวมไพร์ร่างกายของพวกเขาได้ขาดสะบั้น ดูนั่นสิลูกน้องของไอเฉินเป๋าซางก็เก่งไม่ใช่เล่นเลยนะน่าสนใจ นี่เฉินฟางฝีมือของลูกน้องแกก็ถือว่าเก่งพอตัวแต่ถ้าเทียบกับพวกฉันมันดูกระจอกไปเลยว่ะฉันว่าแกน่ะควรกลับไปซะพร้อมกับเหล่าลูกศิษย์ของแกไม่อย่างนั้นเลยก็อย่าหาว่าพวกฉันใจร้ายก็แล้วกันฉันชื่อว่าซานสินะเอาแบบนี้ก็แล้วกันฉันจะให้ลูกศิษย์ของฉันฆ่าลูกศิษย์ของแกณตอนนี้ซานได้เบ่งพลังของเขาออกมานี่แกถ้าแกเก่งนักแกก็เข้ามาเลย ลูกศิษย์ของไอ้เฉินเป๋าซางก็ปากดีไม่ใช่เล่นเลยนะงั้นตายในตอนนี้ซานได้ชาร์จพลังของเขาพร้อมกับพุ่งตัวไปในการประจันหน้ากับเหล่าลูกศิษย์แวมไพร์การต่อสู้นั้นดุเดือดอย่างมาก นี่เฉินฟางถึงตาของเราแล้วสินะแกน่ะจะเก่งเหมือนปากหรือเปล่าล่ะ นี่อลิสเธอน่ะดูแลอาซิลด้วยนะฉันจะจัดการพวกมันเองได้ค่ะท่านเฉินฟาง ฉันว่าพวกแกน่ะมั่นใจในพลังของตัวเองมากเลยสินะงั้นแกก็เข้ามาเลยฉันน่ะอาจจะใช้มือเดียวในการฆ่าแกก็แล้วกัน น้อยแน่ไอ้เฉินเป๋าซางปากดีจริงๆงั้นตายด้วยคมดาบวายุของฉันมันคือคมดาบที่อาบด้วยเพลิงของนรก ท่านเฉินระวังตัวด้วยนะดาบนั่นมันทรงพลังมากเลยนะคะ ตอนนี้เฉินฟานคิดในใจว่าดาบนั่นมันแข็งแกร่งมากจริงๆมันก็จริงอยู่ที่ดาบนั้นน่ะทรงพลังมากแต่มันน่ะยังไม่สมบูรณ์ <laughs> มันคิดผิดแล้วล่ะที่ใช้ดาบนั้นในการต่อสู้กับฉัน นี่ฉันยอมรับเลยนะว่าดาบของแกน่ะแข็งแกร่งจริงๆแต่ดาบของฉันก็แข็งแกร่งเหมือนกันเอาล่ะดาบแปดทิศนะตอนนี้ฉันฟานได้ปลดปล่อยพลังของเขามันคือพลังของดาบแปดทิศ อะไรกันเนี่ยบ้าน่าไม่นะฉันรับมันไม่ได้แน่ๆดาบแปดทิศของไอเฉินเป๋าซางสามารถฆ่าลิ้นชี้ได้นี่วาแย่แล้วฉันต้องป้องกันให้ได้แกนี่มันไม่ใช่เล่นเลยจริงๆโถ่เว้ยบาดซบจริงๆมันก็จริงอยู่ที่ร่างกายของฉันน่ะเป็นอมตะไอเฉินฟางมันแข็งแกร่งมากแต่ถ้ามันโจมตีแบบนี้ต่อไปฉันอาจจะตายก็ได้ นี่แกแกเกิดกลัวขึ้นมาเหรองั้นเอาแบบนี้ก็ได้ฉันน่ะจะโจมตีแกอีกรอบนะแล้วก็จะฆ่าแกดูสิว่าพลังอมตะของแกจะสามารถฟื้นฟูได้อีกหรือเปล่า รับไปซะดาบสิบทิศ และหลังจากนั้นราชาได้ตกใจอย่างมากนิคอแกระวังตัวด้วยนะดาบของเฉินเป๋าซางมันฆ่าลิ้นชี้ได้เลยระวังซะ เฮ้ยเจ้านายเจ้านายกลัวเหรอเดี๋ยวพวกเราจะรับการโจมตีของไอ้เฉินเป๋าซางเองเอาละพลังวิญญาณปรโลกจงรับไปซะไอ้เฉินเป๋าซาง ดูเหมือนว่าแกจะไม่ยอมแพ้เลยสินะดาบสิบทิศเอาละแกตายซะ และหลังจากนั้นดาบสิบทิศของเฉินฟางไม่สามารถทำอะไรขุนนางลำดับที่สองได้ไอ้เฉินฟางแกน่ะคิดผิดแล้วล่ะที่ใช้ดาบสิบทิศกับฉันฉันน่ะรู้ไตแกแล้วนะว่าแกฆ่าลิ้นชี้ยังไงฉันน่ะถึงรับการโจมตีของแกได้ รับไปซะเฉินเป๋าซางกงเล็บพยัคฆ์ เฉินฟางฉันขอรวมวงด้วยนะรับไปซะณตอนนี้พลังของราชาได้พุ่งตรงไปหาเฉินฟางมันคือพลังหลุมดำที่แข็งแกร่งมาก นั่นน่ะเหรอพลังของแกน่ะงั้นกลับมาก่อนดาบสิบทิศ เฉินฟางแกเกิดกลัวขึ้นมาละแกก็รู้ใช่ไหมว่าพลังของแกไม่สามารถฆ่าพวกเราได้มันน่าสมเพชแกจริงๆฉันน่ะไม่ได้กลัวแกหรอกนะฉันก็แค่เอาดาบของฉันเก็บเอาไว้เพื่อรวบรวมพลังครั้งใหม่ในการฆ่าแก ดาบสิบทิศของฉันมันแข็งแกร่งก็จริงแต่ถ้าฉันใช้สายฟ้าในการล้อมดาบเอาไว้ดูสิว่าแกจะสามารถทนการโจมตีของฉันได้หรือเปล่า เอาล่ะพวกเราแวมไพร์แกจงแหกตาดูซะว่าพลังของฉันมันแข็งแกร่งเพียงใดไอ้พวกโง่พวกแกน่ะไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงจริงๆพวกแกคิดใช่ไหมว่าพลังของพวกแกทั้งห้าคนจะสามารถฆ่าฉันได้ ตอนนี้ราชาแวมไพร์เขาได้เหงื่อตกบ้าน่านั่นมันดาบสิบทิศที่รอบล้อมด้วยสายฟ้าอันศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าไอ้เฉินฟางมันสามารถใช้วิชาแบบนี้ได้ด้วยเหรอ เฉินฟางฉันไม่ยอมแกหรอกพลังวิญญาณณตอนนี้พลังวิญญาณของท่านราชาได้พุ่งตรงไปหาดาบสิบทิศของเฉินฟางเอาล่ะพวกเราเตรียมพร้อมโจมตีต่อจากท่านราชาเลยในตอนนี้ดาบของเหล่าขุนพลได้ทะยานไปหาเฉินฟางทุกคนเตรียมตัวซะฆ่ามันเลย ขุนนางของเหล่าแวมไพร์ได้ใช้พลังของเขาในการโจมตีใส่ดาบสิบทิศของเฉินฟางพวกเขาไม่ได้กลัวอะไรเลยแม้แต่น้อย